ชื่อดารัตปิยคุณนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวชีวิตของนักเรียนป.โทนะคะ ที่ประเทศอังกฤษนั่นเอง ซึ่งเราก็มาเรียนคอร์ส MA Advertising Marketing and the Media ค่ะ ที่ University of Essex นั่นเองค่ะ
ที่เลือกเรียนที่นี่ก็เพราะว่าเป็นมหาลัยที่แรงค์ถือว่าโอเค กลางๆ ค่อนไปทางสูงนะคะ Business School ของเขานี่ก็มีการรับประกันคุณภาพ ส่วนงานวิจัยของเขานี่ก็ได้รับรางวัลรองรับด้วย แล้วเราก็ได้ไปศึกษาหลักสูตรที่เรียนมานะคะ ว่ามีวิชาอะไรบ้าง ซึ่งก็ตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการไปเรียน แล้วก็สามารถนำไปใช้งานในอนาคตได้ค่ะ และเหตุผลสำคัญอีกเหตุผลหนึ่งเลยนะคะ ก็คือที่นี่ก็คือใกล้ลอนดอนมากค่ะทุกคน นั่งรถไฟไปแค่1ชั่วโมงเอง แล้วก็เมืองที่อยู่ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากค่ะ ไม่ค่อยวุ่นวาย เราสามารถที่จะเดินหรือนั่งรถบัสไปรอบๆเมืองก็ได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆมอนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแบบว่าวันนี้อากาศดีมากทุกคน แดดออกแล้วก็ไม่มีฝนตกด้วยค่ะ ไปเร็ว
สิ่งที่ชอบสุดของที่นี่ละหรอแน่ๆก็ต้องเป็นตัว Colchester Campus ที่เราเรียนอยู่นะคะ บอกเลยว่าใหญ่มากๆ แล้วก็แบ่งออกเป็นสัดส่วนชัดเจน ร้านค้าอาหารก็คือหาง่ายสุดๆค่ะทุกคน โดยเฉพาะ EBS ของที่นี่นะคะ ก็คือสวยแล้วก็บรรยากาศดีมาก เหมาะกับการเรียนสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็น Zero Carbon Green Area นะคะ รวมถึงส่วนของมหาลัยเรานี่ก็คือติด Top 10 ของ UK อีกด้วยนะคะ น่าเรียนสุดๆไปเลย ค่ะก็เรื่องของหอพักนะคะ ถ้าใครมาเรียนที่นี่ก็อยากจะแนะนำหอที่เราพักอยู่นะคะ The Maltings เพราะว่าด้านล่างเนี่ยมีร้านสะดวกซื้อแล้วก็ร้านอาหารมากมายเลย รวมถึงติดที่ขึ้นรถบัสนั่งไปเรียนหรือเข้าทาวน์นะคะ ก็เดินทางไม่ถึง 10-20 นาทีนะคะ
ทุกคนก็คงงงใช่ไหมคะว่านี่เรากำลังเดินไปที่ไหนอยู่ ก็คือเรากำลังจะไปทำงานพาร์ทไทม์กันค่ะ ซึ่งเราเนี่ยมีเรียนแค่ 3 วันต่อ week ก็คือแบบว่าอันนะไม่มีอะไรทำเลย แล้วเราก็แบบว่ามาทำพาร์ทไทม์เพราะว่าอยากจะได้ประสบการณ์ด้วย แล้วก็แถมยังได้เงินอีกด้วยนะคะ ก็ใครที่แบบว่าสนใจมาเรียนต่อเนี่ย นี่ก็เป็นช่องทางที่แบบว่าทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นเองนะคะ ก็ไปเลยค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มาทำงานพาร์ทไทม์นะคะ ที่ร้านอาหารไทยนั่นเองทุกคน ซึ่งร้านอาหารนี้ก็คือแบบว่าอยู่ใกล้หอเรามากค่ะ ก็คือเดินไม่ถึง 5 นาทีนะคะทุกคน นั่นแหละก็ใครนะคะที่สนใจมาเรียนต่อที่นี่นะคะ แล้วก็อยากจะหาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนี่ยก็มาสามารถทำพาร์ทไทม์ที่ร้านนี้ได้เลยนะคะนาคาไทยค่ะ ค่ะที่สำคัญนะคะ เราจะมาเรียนที่ประเทศอังกฤษไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่มีพี่ๆเอเจนซี่นั่นเองเอเจนซี่ที่เราใช้เนี่ยก็คือ EFL หรือ Education for Life นั่นเองค่ะ พี่ๆเนี่ยใส่ใจรายละเอียดทุกๆอย่างเลย ตั้งแต่การเลือกมหาลัยจนถึงการมาเยี่ยมเยือนถึงประเทศอังกฤษเลยนะคะ ซึ่งเราก็ประทับใจมากเนาะเพราะว่าตอนที่เรากำลังจะเตรียมตัวต่างๆเนี่ยเราก็แบบว่ามีเวลาจำกัด เราก็จะต้องหาคนมา guideline เรา แล้วก็โดยเฉพาะในขั้นตอนการเลือกมหาลัยเนี่ยก็คือเราค่อนข้างที่จะแบบว่าใช้เวลานานมาก ซึ่งพี่ๆเอเจนซี่เนี่ยก็คอยที่จะแบบว่าเอาความต้องการของนักเรียนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือ budget แล้วก็เมืองสไตล์การใช้ชีวิตหลักสูตรต่างๆเนี่ยก็คือพี่ๆก็จะช่วยหารายละเอียดมานะคะ แล้วก็ที่ประทับใจสุดๆเลยก็คือพี่คิดนะคะก็คือคอยทำตารางนะคะ เปรียบเทียบระหว่างมหาลัยนะคะ ว่าเออมหาลัยนี้เป็นยังไงบ้าง rank เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คือเราก็จะมีความแบบว่าเลือกได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตรง target ของเรามากขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือทางพี่ๆเนี่ยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ในการบริการเลยนะคะ ก็คือเอาที่เราแบบว่าโอเคเป็นหลักอะค่ะ ว่าทำไมต้องมีเอเจนซี่ซึ่งการประหยัดเวลาตรงนี้มันมีข้อดีตรงที่ถ้าเรามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันแบบทำให้เราแบบไม่สามารถไปเรียนต่อได้หรือพี่ๆเขาเนี่ยก็จะช่วยได้ทันนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์มากๆ แล้วก็แบบรู้ว่าจะต้องทำยังไงเพื่อแก้ปัญหาให้มันออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจเอเจนซี่ EFL ด้วยประสบการณ์ของเราที่แบบว่าเตรียมตัวแทบจะไม่ทันแล้ว แต่พี่ๆยังแบบว่าช่วยให้มันผ่านพ้นไปได้เราก็เลยแบบว่า happy ค่ะ ซึ่งก็ใครก็ตามนะคะ พี่ๆน้องๆ หรือเพื่อนๆในที่สนใจไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ หรือว่าจะเป็นโซนอเมริกาหรือยุโรปประเทศอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อ EFL ไปได้เลยนะคะ แล้วนี้ก็เป็นช่องทางการติดต่อพี่คิดหรือว่า EFL นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากจะไปดูรีวิว หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ย ก็สามารถเข้าไปได้เลยที่เพจ Facebook ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น Instagram ก็ได้นะคะ ตรงนี้เลย